กรรมคืออะไรกรคือการกระทําการกระทํามีกี่อย่างกายวาจาใจอ่าสามอย่างใช่ไหมอ่อสีคุมกี่อย่างมันอะไรเนี่ยคําเตือนกันละเมิดคือไฟอ่ะอ๋ะเอเขาว่าเราละเมิดให้เอาเราออก เขาก็พูดคำดีๆก่อนขนาดไม่พูดแล้วคำหยาบเห็นไหม่เป็นสิ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีเห็นไหมอาจารย์คำหยาบน่ะก็เราพูดไม่ใช่อาจารย์พูดก็อาจารย์ก็พูดเหมือนกันก็เอาตัวอย่างอาจารย์ไงคะเวลาอาจารย์พูดอาจารย์ตอนไหอาจารย์ม่ได้พูดหยาบอะไรกับเราเลยนะไม่เวลาอาจารย์ไล์สดน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอาจารย์แสดงว่าเราไม่ได้ไม่ได้สอนอาจารย์นะไม่ใช่แสดงว่าเราไม่ได้ติดตามอาจารย์อาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์จะพูดแบบนั้นเฉพาะในไล์สด ดังนั้นอาจารย์รู้จักกาลเทศะในการพูดว่าเวลาใดควรพูดแบบไหนเวลาใด,ไม,ดไม่ควรพูดแบบไหนแต่เราวะไม่รู้จักกาลเทศะในการพูดเอาจะไม่รู้กาลเทศะอะไรอาจารย์นี่เอาตัวอย่างอาจารย์บีเลยนะบอกว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีอาจารย์ต่อให้อาจารย์พูดในไลฟ์หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่มันก็มันมันไม่สมควรพูดอาจารย์เคยเห็นพระพุทธเจ้าพ,พูดคำหยาบไหมอะแลเวลาตอนหนคำไหนที่อาจารย์พูดว่าหยาบเวลาดูไลฟ์เวลาคุณคอมเมนต์อาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่า พูดคำหยาบแต่ละคำนะอาจารย์อันนี้ก็ดูไลฟ์ของอาจารย์อยู่นะอะไรล่ะคำหยาบเช่นอีโง่อีควายแบบนี้นะอีควายอาจารย์ไม่ได้พูดนะอ,อีโง่โง่ไม่เคยด่าว่าอีโง่ไม่เคยก็งโง่นั่นแหละก็คือ,อ,อคาําด่าแล้วโง่จะหยาบยังไงเนี่ยเมื่อโง่จรงิงๆเอา้าก็ไม่สมควรว่าเขาไม่ละพระพุทธเจ้า<ม>ว่าไม่ละอาจารย์พระพุทธเจ้าไม่หนูคิดว่าพระพุทธเจ้าคงไม่สอนคนแบบนี้นะแต่นี่คือวิธีก,การสอนของอาจารย์ก็มันไม่ ็แปลว่าอาจารย์ไม่ได้เดินตามคําสั่งสอนขององค์พระสัสมมาสัมพุทธเจ้าไงอาจารย์เดินตามคําสอนด้วยการตําหนิติดิงตามธรรมก็ไม่ได้เดินตามคําสั่งสอนของงพระสัสมมาสัมพุทธเจ้าเดินอาจารย์สามารถใช้คําว่าโง่ได้เพราะอาจารย์ไม่รู้สึกว่าคําว่าโง่เป็นคำหยาบคายเพราะอาจารย์ไม่มีเจตนาประทุศลายต่อบุคคลน,นั้นอาจารย์แค่มีเจตนาในการตําหนิติดริงเขาตามธรรมแล้วคลิปของอาจารย์บอกว่าด่ามากูด่ากลับก็ด่ากลับจริง่ะ ก็มันไม่ใช่คําสอนขององค์พระสัมม,สม,มาสัมพุทธเจ้าอ,อาจารย์จะต้องมีขันตีสิใช้คําว่าด่าแต่ความเป็นจริงคําว่าด่าอาจารย์าารยต้องมีขันตีสิาสอาจารย์ต,ตีติงคาว่าด่าของอาจารย์เนี่ยมีความหมายว่าตําหนิติติงไม่ใช่ด่าสาเสียเทเสียอาจารย์ด่าไปสอนไปเป็นธรรมดาตกลงตกลงอาจารย์ไม่เคยผิดใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ก็ผิดได้เสียอาจารย์สอนผิดตัองเยอะตัองแยะคนออกมาด่าอาจารย์ตัองเยอะตัองแยะกิจก็นั่อยงผิดก็นั่นไงแต่อาจารย์ไม่ผิดเรื่องการด่าเพราะอาจารย์ไม่ได้ใช้คำหยาบคาย หยาบไม่หยาบ<ม>เราไปวัดที่ตัวเราเองไม่ได้อาจารย์ใช้ภาษาแบบนี้อาจารย์ในการสอนเป็นเรื่องปกติของอาจารย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ไม่ก็คือคําหยาบอาจารย์ไยทุกคนบอกว่าทุกคนบอกว่าอาจารย์ใช้ใช้ว่าจาไม่ไม่สุภาพไม่ใช่เวลาเขา้า <คน S 1> มาดู <คน S 2> ไรคนที่เกลียดอาจารย์เอาเอาดูวงตรงนะตอนแรกหนูเกลียดนะนี่เกลียดเกลียดอาจารย์มากแต่พอได้คุยนะ่ะโอเค คนตัวใหญ่พวกเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับอาจารย์ส,ส่วนตัวเวลาใครมาเจออาจารย์อาจารย์จะคุยอีกโหมดหนึ่งเลยคนละเรื่องแต่อาจารย์ใช้วิธีนี้เฉพาะในไลฟ์สดถ้าปฏิบัติอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งมาเจอตัวอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งเวลาถ้าปฏิบัติที่หมอสิงห์สี่พันคนอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งเราต้องดูบริบทว่าอาจารย์กาลังทำคอนเทนต์เพื่อกระแทกสังคมให้ตื่นตัว อาจารย์จึงเลือกวิธีการแบบนี้ในการกระแทกบวกกับการคัดเลือกคนใครมีมาณทิ่ติอัตราตัวตนมากเขาจะฟังอาจารย์ไม่ได้เขาต้องเดินออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเข้าใจอาจารย์เองอาจารย์ไม่สามารถสอนทุกคนพร้อมกันในทีเดียวได้อาจารย์จึงต้องใช้วิธีนี้ในการคัดแยกผลด้วยการกระแทกเข้าไปแรงๆอาจาะถามว่าถ้าอาจารย์ไม่ใช้วิธีนี้คนจะตื่นตัวขนาดนี้เหรอสังคมมันจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขนาดนี้เลยเหรอคนจะเดินออกไปกนี้อมรับอาจารย์ว่าอันนี้ ส่วนดีของอาจารย์คือยอมรับที่ว่าคนในสังคมเริ่มมาตื่นตัวในเรื่องของธรรมะเพิ่มมากขึ้นแต่ในบางส่วนเอาความคิดของหนูบางส่วนมันก็มีความเห็นต่างบ้างพูดด้วยตามหลักเหตุผลเห็นต่างไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การเห็นต่างก็ไม่ควรมาด่าทอต่อว่ากันควรถามเขาก่อนว่าเขาใช้เหตุผลน,นั้นเพราะอะไรควรต้องนั่งคุยกันก่อนเท่านั้นทำไมลูกศิษย์อาจารย์เยอะจะปฏิบัติทีหนึ่งอาจารย์จัดเดือนละครั้งเดือนละสี่พันคนเลยนะทำไมถึงเยอะขนาดนั้น เพราะเวลาเขามาเจอตัวจริงอาจารย์เขามาสัมผัสกับอาจารย์จริงๆอาจารย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นมันคือหน้าจอนั่นคือบริบทที่อาจารย์เลือกใช้ในการสอนคนในสังคมต้องกระแทกแต่เวลากระแทกแต่มันก็ส่งผลกระทบเสียมากเลยนะอาจารย์ไม่ส,ส่งผลกระทบเ<อ>สียเสียอาจารย์ทุกวันนี้วุ่นวายไปหมดเกี่ยวกับศาสนาไม่วุ่นวายทุกอย่างอาจารย์รู้เลยเนยไม่วุ่นวายตอนนี้ทุกคนแบ่ง เบ่งฝักเบ่งฝ่ายว่าเอออาจารย์เป็นอย่างนั้นอาจารย์เ,รรเป็นอย่างนั้นโอเคมันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่ว่ามีเพราะอาจารย์เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่าหนูเข้าใจมาตลอดว่าคําสั่งสอนขององค์พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าหนึ่งต้องอยู่ทางสายกลางคือพูดด้วยความเมตตารู้ว่าอาจารย์พูดด้วยความเมตตาที่กระแทกด้วยคำแรงๆแต่มันก็ไม่สมควรที่จะออกสื่อและแบบว่าไม่ว่าจะในบริบทไหนก็ตามอาจารย์ ไม่เกี่ยวน่าเราตัดสินเองอาจารย์เห็นว่าสมควรแบบนี้และหลายคนก็เห็นว่าสมควรแบบนี้ก็มันเกิดจากสายตาที่หนูมองเห็นอาจารย์พูดแล้วก็ได้ยินในหูมันก็เกิดจากพัฒสากระทบทางหูแล้วก็ตายอาจารย์แก้เราไม่ได้ใครเราต้องแก้ตัวเราเองเราจะมาบอกให้แก้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองด้วยการอะไรใช่กรรมคือการกระทําก็คือแก้ตัวเองอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่ไม่แก้ตัวเองบ้างเหรอในเรื่องคําพูด ก็อาจารย์เห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์ไงทำไมอาจารย์ต้องแก้ล่ะก็อาจารย์บอกแล้วให้เราแก้ที่ตัวเราเองอาจารย์มีปัญหาอะไรใครล่ะอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจารย์ไม่มีปัญหารบความทุกข์ร้อนของคนที่มาด่าอาจารย์แต่คนที่ด่าอาจารย์นะทุกข์ร้อนเองดังนั้นเขาต้องแก้ตัวเองไม่ใช่อาจารย์แก้อาจารย์ไม่ทุกข์เราทุกข์อาจารย์ต้องแก้ตัวเองเขาแก้กันหมดแล้วนะแต่ต้นเหตุของอาจารย์คือคืออาจารย์ออกมาด่าเขาใครแก้อ้ะเหมือนเหมือนหนูอ่ะหนูก็ทําทุกวันหนูก็พยายามทําความดีอยู่ในสีลห้า เอาก็ดีแล้วไงอ่าแต่ว่าพอเวลาพอมาฟังอาจารย์สอนในบางครั้งอุ้ยมันขัดหูขัดตาเลว่แล้วเราฟังทําไมล่ะเอาก็เลื่อนฟังเลื่อนเลื่อนผ่านแล้วเอ้าผ่านอีกแล้วมันโซเชียลอาจารย์ไปซีก็เราไม่ชอบก็เลื่อนหลบไปซีก็มันเกิดผลกระทบไงอาจารย์มันหยุดไม่ได้เอาทำไมหยุดไปได้แสดงว่าเราต้องหยุดตัวเองไม่ใช่มาหยุดอาจารย์อ๋อเราหยุดตัวเองไม่ได้ก็เลยมาหยุดอาจารย์อย่างนี้เหรอไม่ได้ว่าหยุดอาจารย์แค่อยากบอกว่าอาจารย์สอนสอนคนน่ะสอนอย่าให้ ิดผลกระทบกับคนอื่นได้ไหมอาจารย์เท่านั้นพอไม่มีใครในโลกนี้ที่สอนใครแล้วไม่กระทบกับใครแต่อยู่ที่กระทบมากกระทบน้อยยังไงก็ต้องกระทบอาจารย์บอกแล้วความเชื่อผิดความเห็นผิดในโลกมันเยอะเมื่อพูดความจริงออกไปมันย่อมกระทบกันขวาแสงสว่างย่อมกระทบกับความมืดเมื่อแสงตะวันขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงความมืดย่อมอยู่ไม่ได้เพราะแสงตะวันขึ้นนั่นไงกระทบความมืดเรียบร้อยแล้ว ความมืดย่อมทนตัวอยู่ไม่ได้ย่อมทรงตัวอยู่ไม่ได้แต่อยู่กันได้ไหมอาจารย์เหนือแสงตะวันที่ขึ้นอย่าบนท้องฟ้าแล้วอยู่กันได้ไหมอาจารย์ความมืดกับแสงสว่างมันอยู่อยู่ร่วมในเวลาอาอยู่ในร่วมโลกกันได้ไหมอาจารย์ถ้ารวมได้กต่มันต่างคนต่างอยู่ไงก็ใช่แต่นี่ผลกระทบของอาจารย์น่ะแล้วทำไมเรากับอาจารย์ไม่ต่างคนต่างอยู่คนมีความเห็นความเห็นความเชื่อใครก็ต่างคนต่างอยู่ไปสิมายุ่งกับอาจารย์ทำไมล่ะ อาจารย์ก็มีหน้าที่ในการสอนแต่ละคนก็มีหน้าที่ในการสอนถ้าดีเมื่อตัวเองไม่เห็นด้วยไปตั้งกลุ่มสอนความเห็นของตัวเองขึ้นมาสิหนูไ <ak> ม่มั่นใ,นใจว่าของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องหนูไม่ได้คิดสร้างกลุ่มสอนนะเพราะว่าหนูไม่ใช่ลัทธิมันก็ไม่ใช่ลัทธิอาจารย์ก็ไม่ใช่ลัทธิอาจารย์สอนตามหลักคําสอนหนูก็สอนหนูก็เอาคําสอนของพระพุทธเจ้ามาเหมือนกันหนูก็เคารพบ,บูชาธรรมชาติการเคารพบูชาธรรมชาติไม่ใช่หลักคําสอนของพระพุทธเจา้า หลักธรรมที่แท้จริงไงอาจารย์ธรรมชาติคือสัจธรรมบนโลกหลักธรรมชาติที่แท้จริงคือหลักสัตว์อริยสัตว์สี่คนทางของการดับทุกข์ใช่แต่หนูก็ไม่เคยับทกข์าธรรมชาติพระเจ้าไม่เคยสอนที่เราบูชาธรรมชาติถ้าเราบอกว่าบูชาธรรมชาติหมายความว่าเราต้องบูชาต้นไม้เหรออาจารย์บูชาดินอย่างนี้เหรอดินน้ำก็ใช่ก็คือจะบูชาดินน้ำมเป็นประโยชน์กับชีวิตของทุกคนไม่ใช่ ประโยชน์อยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าวสามารถทากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้ไหมแต่ข้าวก็เลี้ยงดูชีวิตอาจารย์ทุกวี้อเจารยนขราแต่เราไปเอาข้าวมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการหิมท้องจะบอกว่าข้าวเลี้ยงไม่ได้ข้าวอยู่เฉยเฉยเลี้ยงเราไม่ได้ต้องไปสร้างาหตุปัจจัยในการเอาข้าวไปฝัดไปสีต้องไปปลูกไม่ปลูกข้าวก็มีไม่ได้แล้วอาจ์ไม่กินข้าวหรอ กินข้าวจะมีเลี้ยงดูไปปลูกเลี้ยงดูชีวิตอาจารย์อยู่หรือเปล่าทุกวันนี้นะไม่ได้เลยอาจารย์เลี้ยงดูตัวเองอ๋ออาจารย์เลี้ยงดูตัวเองก็แปลว่าอาจารย์ไม่ได้กินข้าวอาจารย์กินข้าวด้วยการไปสร้างเหตุในการไปซื้อข้าวมาข้าวไม่ได้เลยมาเลี้ยงดูอาจารย์ข้าวไม่ได้เดินมาเข้าปากอาจารย์แล้วทำไมเขาไมจะไม่เลี้ยงดูอาจารย์ข้าวเลี้ยงดูอาจารย์เพราะอาจารย์กินเข้าไปมาเลี้ยงดูอาจารย์อาจารย์เอาเหมือนเหมือนลมน่ะลมหนูเรียกพะพายอาจารย์สูดอากาศเข้าไปในปอด ลมก็เลี้ยงดูอาจารย์ให้อาจารย์มีชีวิตอยู่บนโลกนี่เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับหนูธาตุส่งรักดิาสิทธิ์สำหรับเราเราไม่จำเป็นต้องยัดเยียดให้คนอื่นศักดิ์สิทธิ์ตามเราถูกต้องไหมไม่ได้ยัดเยียดในอาจารย์นะแค่บอกให้อาจารย์เข้าใจแล้วก็บอกน่นไงมันเป็นความเข้าใจของเราอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเข้าใจแบบเราก็ได้อาจารย์เข้าใจในแบบที่อาจารย์เข้าใจเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการจะยัดเยียดให้อาจารย์เข้าใจแบบที่เราเข้าใจ แต่อาจารย์เข้าใจเรานะเพราะนั่นมาคือความเชื่อของเราเราจะเชื่อแบบนั้นต่อไปอาจารย์ก็จะบอกเราว่ามันไม่ใช่ส่วนเราจะเสียงกลับมานั่นเป็นเรื่องของเราแล้วถามหน่อยอาจารย์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตัดตาลอริยสัตส,สีนะ่ะพระพุทธเจ้ากินข้าวไหมก็กินเออแล้วข้าวมีส่วนไหมมีส่วนอะไรในการตัดตาลอริยสัตส,สีก็มีส่วนให้เดินทางสายสายกลางแล้วข้าวเลี้ยงแล้วข้าวเลี้ยงดูชีวิตไหมไม่ได้เลี้ยง อาไม่ได้เลี้ยงอีกละเอาตกลงแล้วคือข้าไม่มี<อ>ผลไม่มีผลประโยชน์ะชนอะไรอะไรเลยมีผลประโยชน์แต่การกินข้าวไม่ประกอบด้วยปัญญาป้าเราบอกว่ากินข้าวแล้วทำให้รบรรลุธ<อ>รรมไคนกินข้าวทุกคนต้องบรรลุธรรมเอากินข้าวไม่ประกอบด้วยปัญญางไงพระพุทธเจ้ากินข้าวปฐุป,ปายาตแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาอยู่ทางสายกลางกินข้าวทุกวันนี้เราเกิดปัญญาหรือยัง ก็แปลว,ว่าอาจารย์ก็กําลังสื่อว่าหนูโง่ที่เถียงกับอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์าารยไม่รู้เราโง่คำว,ว่าปัญญาหมายถึงการบรรลุเรากาลังพูดปัญญาที่บรรลุทมไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผูดปัญญา,าโง่เขาแบบปัญญาก็ใช่ก็ใช่อ่ะแล้วพอเราบอกว่ากินข้าเวาเป็นเหตุให้บรรลุทำแล้วเรากินข้าวทุกวันนี้บรรลุทมหรือยังไเรากินข้าวทุกวันนี้บรรลุทมหรือยังแต่หนูก็เคารพข้าวนะ แล้วข้าวมันเกี่ยวข้องอะไรกับบรรลุธรรมถ้าเพราะเรากินข้าวประกอบด้วยปัญญานั่นจึงเป็นเหตุให้เกิดการบรรลุธรรมข้าวทำให้อิ่มท้องค่ะอาจารย์ก็ใช่ไงก็ข้าวจะไม่อิ่มเพราะอะก็อยู่ในทางสายกลางได้ก็ใช่ไงแล้วข้าวจะไปไหว้ข้าวทำไมล่ะเเมื่อข้าวมันเป็นธาตุตามธรรมชาติจะไปไหว้มาทําไมก็ธาตุตามธรรมชาตินี่แหละผู้ที่เลี้ยงดูชีวิตอาจารย์ ข้าวเป็นอยู่ของมันมันไม่เกี่ยวกับเรามันจะมาเลี้ยงดูชีวิตเราได้ยังไงโอเคไม่เถียงแล้วค่ะข้าวข้าวไม่ข้าวไม่ได้เลี้ยงดูชีวิตใช่แต่ข้าวเป็นเหตุแห่งการมีชีวิตไม่ใช่เลี้ยงดูเราใช้คำพีดก็นั่นแหละเลี้ยงดูนั่นหมายถึงอะไรเป็นเหตุแงมีชีวิตอยู่นั่นเลี้ยงดูนั่นแหละต้องมีคู่นูปการต่อเราคำถามคือข้าวมีคูณูปการกับเรายังไงแล้วเราจะตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงอะ ด้วยกันว่าอย่างนี้เหรอเอาก็ข้ามีบุญคุณเนาะแล้วจะตอบแทนยังไงตอบแทนบุญคุณข้าวอาจารย์ดูหน่อยตอบแทนยังไงตอบแทนบุญคุณข้าวให้หน่อยก็คือการเคารพดูแลรักษาธรรมชาติแค่นั้นพอเอาเอาข้าวไม่ต้องธรรมชาติเอาเฉพาะข้าวเดี๋ยวจะตอบแทนาข้าวอาูธรรมชาติบนโลกนี้ก็คือธรรมชาติรู้แล้วเราบอกว่าข้าวมันมีมันมีเลี้ยงอาจารย์เนี่ยแล้วข้าวเราจะตอบแทนบุญคุณมันยังไง ข้าจะตอบแทนบุญคุณข้าวยางไงอืมก็การเลี้ยงใส่ใจดูแลข้าวดูแลข้าวนี่เอาหาปะเนี่ยไม่ได้เอาหาเอาก็อาจารย์ถามไงตอบเหมือนอาจารย์เบียร์ตอบไงแล้วอาจารย์ถามว่าตอบตอบแชนุณเขายัายางไงใส่ใจดูแลข้าอย่างไงอ่ะ เอาใส่ใจดูแล้วก็พวนอาพวนดินใส่ปุ๋ยเอาก็ถูกไหมอาจารย์ก็ชอบตอบเวลาคนถามธรรมะอาจารย์ก็ชอบตอบแบบนี้เหมือนกันถูกไหมล่ะนี่คือการตอบแทนบุญคุณข้าวด้วยการทวนดินใส่น้ำเอาแล้วอา,อาจารย์อาจารย์ตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงล่ะแล้วอาจารย์ตอบแทนทําไมแล้วก็ได้เมื่อมันเป็น,านธาตุตามธรรมชาติแต่ก็คือเขามีพิธีขวัญแรกนาขวานอ่าเข้าเข้าแรกนาขวาน เออแล้วข้าแล้วอะตอบแทนยังไงอ่ะก็คารวบบูชาข้าวไงนั่นไงก็อาจารย์ถามนี่นว่าบูชาทําไมข้าวนะ่ะเอาก็เป็นผู้เลี้ยงดูให้เราได้อิ่มท้องเวลาเราตอบแทนบุญคุณแม่พ่อเราตอบแทนยังไงก็เลี้ยงดูท่านเออแล้วเราเลี้ยงดูข้าวยังไงก็เนี่ยเอาใจใส่ดูแลเหมือนกันเรารู้รไหมว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดตอบแทนยังไงรู้หรือเปล่ายังไง การตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดทำสี่อย่างตามที่พระเจ้าบอกไว้หนึ่งพ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธาในคําสอนพระเจ้าสองพ่อแม่เป็นคนทุศีนสอนให้พ่อแม่เป็นคนมีศีลสามพ่อแม่เป็นคนตรณีที่เหนียวสอนให้พ่อแม่เป็นคนรู้จักแบ่งปันรู้จักให้พ่อแม่เป็นคนขัดเขาเบาปัญญาในหลักสัจจะความจริงสอนให้แม่พ่อเป็นคนรู้หลักอริยสัจสี่เราจะเอาสี่อย่างนี้ตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อย แต่ข้าวมีประโยชน์นะอาจารย์ข้าวมีประโยชน์กับชีวิตนะอาจารย์รู้แล้วว่ามีประโยชน์ก็นี้เมื่อเราบอกว่าข้าวเลี้ยงดูเราต้องตอบแทนบุญคุณข้าวดังนั้นเราเอาสี่ประโยชน์ที่อาจารย์บอกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดแล้วพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมอาจารย์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ๋อพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดไอ้ผู้ให้กำเนิดไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วศักดิ์ยังไงอ่ะ เอาก็เป็นผู้ให้กำเนิดเนาะอาจารย์ผู้ให้กำเนิดก็ผู้ให้กำเนิดสิทำไมต้องไปให้ผู้ให้กำเนิดเป็นส,ถส,ถสถิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเอาเขาเกิดเรามานะอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องกราบไหว้สิช่วยพ่อแม่กราบไหว้แต่ไม่ได้แบบอ้าถ้าอย่างนี้เราบอกว่าทุกคนศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้คนในโลกก็ศักดิ์สิทธิ์หมดสิเจ้านายเรามีผู้คุูคู้นูประการกับเราอย่างนี้เราก็ต้องกราบไหว้เจ้านายเหรอก็ต้องแต่ตอบตอบแทนบุญคุณไงอ้าววัวควายไถนาให้เราอีกก็ต้องกราบวัวควาย ก็การกลับไหว้พ่อแม่เป็นฐานะที่สมควรแก่การทำเพราะพ่อแม่เป็นผู้มีคุณูปการต่อเราก็เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์มันจะเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือคําว่าศักดิ์สิทธิ์ของเราอาจารย์ยังงงอยู่เลยคําว่าศักดิ์สิทธิ์ของเราหมายความว่าอะไรกันแน่ก็คือสิ่งที่สูงไงอะไรพ่อแม่ต้องอยู่สูงกว่าพ่อแม่ต้องอยู่เหนือลูกอยู่แล้วอาจารย์เพาะเรากลับไหว้พ่อแม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาหรับหนูก็คือสิ่งที่สูงสิ่งที่ยึดสูงไหเข้าสูงม เอาเข้าวก็เลี้ยงดูชีวิตเราเอาเหมือนดินแบบนี้น่ะโอเคอยู่ใต้ใต้ตีนเราน่ะแต่ดินก็เลี้ยงดูเราให้เราได้เหยียบได้ยืนนะจารอ่าอย่างนี้ก็ต้องกราบทุกอย่างในโลกนี้เพราะเราบอกว่าให้กราบธรรมชาติก็ก็เคารพธรรมชาตินะจารย์ก็แสดงว่าต้องกราบทั้งหมดใช่ไหมก็เป็นผู้ใครเป็นผู้มีบุญคุณก็ต้องกราบอ๋อก็กราบต้นไม้กราบใบหญ้ากราบภูเขาก็กราบเพราะว่าต้นไม้ให้ออกซิเจนอะจัน โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็เอาเลยแล้วแต่เราผู้ไดเจ้าไม่เคยสอนให้กาบสีเหล่านี้เอาเหมือนเหมือนคนที่มีสีลสูงกว่าหนูหนูก็กราบนะนั่นเขาเป็นคนเขาไม่ใช่ธาตุตามธรรมชาติเราต้องแยกระหว่างมนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐกับเทวดาที่อยู่ในส่วนสุคติและทุกคติคือนรกเดรัจฉานเปรตมันมีภพภูมิของมัน มันมีคาไหนไหมที่เป็นต้นไม้ข้าวนั่นคือธาตุตามธรรมชาติไม่อยู่ในระบบขอขันห้าแบบห้าขันนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติที่อิงอาศัยการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันเช่นนั้นเองมันไม่ได้มีคู่นูปการอะไรกับเรามันเดินตามเหตุแลปะปัจจัยถ้าเราไม่ไปหยิบฉวยเอาเหตุปัจจัยนั้นมาย่อมไม่เกิดประโยชน์ อะไรไม่เกิดประโยชน์อาจารย์ถ้าเราไม่ไปเอาเหตุเหล่านั้นมาเป็นของเราย่อมสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดประโยชน์กับเราไงเหมือนสมมติถ้าอาจารย์ไม่ใช้พัดลมประโยชน์ย่อมไม่เกิดพัดลมย่อมไม่เกิดประโยชน์ต่ออาจารย์เพราะอาจารย์ไม่สร้างเหตุแห่งการไปนําพัดลมมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเพราะนั่นไงมันไม่ได้หมายความว่าทุกมันต้องตอบสนองกับทุกคนนี่และตกลงพิจารณาประเพณีเขามีไว้ทําไมล่ะอาจารย์ เราก็ต้องตอบอาจารย์ุย<อ>ประเพณีวไวทําอะไรอาจารย์ไม่ได้เป็นคนสร้างประเพณีขึ้นมาเนี่ยก็นั่นไงแล้วอาจารย์ไปบอกว่าประเพณีมันคือเรื่องที่งมงายแต่ประเพณีมีมาตั้งมีมาตั้งนานแล้วก็ใช่ไงก็ประเพณีอาจารย์ไม่ได้พูดทุกประเพณีอาจารย์บอกประเพณีบางอย่างมันงมงายควรละทิ้งประเพณีประเพณีใดเป็นคุณงามความดีไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนควรรักษาไว้อาจารย์ไม่ได้ทำลายทุกประเพณีนี่ แล้วอาจารย์ไม่เคยคิดทาลายใครอาจารย์แค่ชี้ทางอีกทางหนึ่งว่าเราสามารถเดินออกจากมันได้โดยไม่ต้องไปทําก็ได้เราจะมาบังคับทุกคนให้ทําตามประเพณีไม่ได้ก็นีเมื่อเขาไม่ได้อยากทําและเขาไม่เห็นประโยชน์ของประเพณีนั้นแต่อาจารย์ก็ไม่สมควรที่ไปพูดว่าประเพณีนั้นไม่ดีประเพณีไม่ดีมันเกิดเป็นสิ่งที่ประเีนต่อแมวดีไหมประเพณีแหงนางแมวดีไหม อ๋ออันนี้ไม่รู้แห่นางแมวไม่เคยแห่แต่ว่าเหมือนเขารพธรรมชาตินะ่ะเรา,เาบอกเคารพธรรมชาติเพื่อเป็นการขอฝนแต่เป็นการเอาน้ำไปสาดแมวให้เกิดความตกทุกข์ได้ยากแมว,วเกิดแมว,วเกิดทุกขเวทนาเกิดความทรมานเกิดความหวาดกลัวประเพณีแบบนี้ได้กว่าดีเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์น,น,นี่ถ้าหนูเห็นตัวจรงิงพวกนี้นะหนูจะกระโดดถีบน้าเลยนะอีพวกคอมเมนต์นะ่ะ ปล่อยเขาไปสิเราจะไปสนใจอะไรอ่ะเราจะไปยึดมั่นม่ได้ัน,นคใครจะิพากษาอะไรก็ปล่อยเขาไปยุมย่มยุ่มพวกนี้สักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เลไม่ต้องไปยุ่มหรอกปล่อยไปใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไปหน้าที่เราคือเราแสดงตามษษความทัศนคติของเราต้องเจอกับต้องเจอกับแพรี่เรเจอสี่แพรี่หรอรุดเหมือนกันเห็นไหมมันคอมเมนต์น่ะนี่ลูกศิษย์อาจารย์ทั้งหมดหรือเปล่าที่เข้ามาฟังน่ะมันจะทั้งหมดได้ยังไงมันใครต่อใครก็ไม่รู้ที่เข้ามา S <S เราอย่ามาเหมาว่าทั้งหมดที่กําลังด่าเราคือลูกศิษย์อาจารย์มันเป็นคนที่เห็นต่างกับเราเขาจึงรู้สึกไม่แสดงเขาจึงรู้สึกเหมือนที่เรามานั่งคอมเมนต์อาจารย์ทุกวันนะ่ะนั่นแหละเพราะเราไม่เห็นด้วยไงเท่ากับเราเข้ามาในนี้เท่ากับเป็นเป็นลูกศิษย์อาจารย์หรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเขาเห็นเหมือนที่เราเห็นต่างตแต่อาจารย์รูแม่อาจารย์ทําแบบนี้นะ่ะมันทําส่งผลกระทบให้กับคนที่เห็นต่างนะ่ะเขาอยู่อาจารย์ก็ทาให้คนอื่นทุกเหมือนอาจารย์ พอมอ,อไปประทับก,กับหมอดูไปดีเบตกับหมอดูน่ะอาจารย์ทาให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกเลยนะอาจารย์ไม่ใช่เพราะว่าสังคมอของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่มีเจตนาทำให้ทุกาาเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์อาจารย์ถล่มเขาให้เขาเกิดทุก์าาลแลวคนแบบคนเหล่านี้ในสังคมนะ่ะทําให้เขาอ่ะเป็นทุกาาหนูไม่ใช่หนอดูนะนแต่หนูเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกสังคมอะ่ะด่าวว่ายังงไ อันนั้นอ่ะอาจารย์ไปออกรายการน่ะเขาถูกถล่มเยอะแยะมากมายและอาจารย์เ,าเขาเห็นถล่มเขาโดนถล่มเพราะอาจารย์สั่งให้คนไปถล่มเขาหรือเป็นเพราะพฤติกรรมเขาไม่มีเหตุผลคนจึงไปถล่มเขาเองแต่เขาก็พูดความจริงนะอาจารย์ว่าเขาเรียกเงินเท่านั้นเท่านี้นเขาก็ไม่ได้โกหกแล้วยังไงอ่ะ,อะเราเห็นไหมว่าตอนที่อาจารย์ดั้งไรสดอยู่ตอนนั้นมีคนดูอาจารย์อยู่แค่สองพันเจ็ด แต่คนดูในการโหนกระแสคนดูเป็นล้านเราคิดว่าคนพวกนั้นที่เขาไม่เห็นด้วยไปนั่งด่าหมอดูเกิดจากอาจารย์เหรอ<ว>ก็ไม่ใช่อาจารย์เป็นต้นเหตุไงอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่ต้นเหตุของใครขะนั้นมันเกิดจากความเห็นของเขาเห็นว่าหมอดูคนนี้มันชั่วหลอกลวงชาวบ้านเขาจึงเข้าไปดา่าอาจารย์ถามยกตัวอย่างดารานะเรื่องอาารเรื่องดาราตอนโน,น่นอะไรเ่ยอาจารย์ถามว่าดาราที่กลาลังเกิดปัญหาก่อนหน้าเนี้ยคนเข้าไปดา่าเป็นพ่อ,อาจารย์เป็นต้นเหตุเหรอ แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าหมอดูคนนั้นชั่วถึงอาจารย์ไปบอกเขาสารภาพเองว่าไปหลอกเงินชาวบ้านนี่ไม่เรียกว่าชั่วเหรอไม่ว่าหมอดูที่ว่าไปดีเบตกับอาจารย์อีกคนหนึ่งน่ะใครอ่ะก็หมอดูผู้หญิงน่ะเอาแล้วเกี่ยวอะไรกับอาจารย์อาจารย์ด่าเขาเหรอบนโต๊ะนั้นอ่ะอาจารย์ไม่ได้ด่าแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นต่างน่ะอาจารย์ทําให้อีกฝ่ายหนึ่งน่ะส่งผลกระทบบชีวิตของเขาน่ะถูกพลดลมนั่นเรียกว่าคนมีเหตุผลกับคนไม่มีเหตุผล คนฟังมันย่อบเข้าใจได้ว่าอะไรไม่มีเหตุผลก็ต้องโดนถล่มเป็นธรรมดาเอาเหมือนเหมือนที่หนูพูดว่าหนูเคารพธรรมชาตินี้ไม่มีเหตุผลใช่ไหมไม่มีเหตุผลออาทำไมไม่มีเหตุผลนะาจายนช่วยบอกหนูมันหน่อยทําไมไม่แล้ว<อ><อ>มันม,<ล>มีเหตุผลยังไงเราอธิบายมาสิเอาคืาหนูบอกเลยว,ว่าหนูเคารพผู้ให้กําเนิดก็นี่ไงมันไม่มีเหตุผลเพราะว่าข้าวให้กําเนิดเราดิไงข้าวเลี้ยงดูชีวิตหนูแล้วมาให้กําเนิดยังไงอะ ดินน้ำลมไฟให้กำเนิดให้กำเนิดยังไงเอา้าก็ขันห้าเกิดมาจากดินน้ำลมไฟงไงแล้วมันกำเนิดยังไงขันห้าไม่ได้เกิดจากดินน้ำไฟลมอาจารย์อธิบายให้ <ไป S 2> ฟังฟฟยคือ,คอแค่ลูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นคือนามนามไม่เกี่ยวกับลูปไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเกิดจากรูปเลยไม่ได้เกี่ยวมันเกิดมาพร้อมๆกันตามนามและรูปตามหลักปฏิจจสมุปบาทคืออวิชาเป็นตัวตั้ง แล้วเกิดจาก,าจากอะไรลำดับของอการเกิดและการดับเราก็จะงงๆอย่างนี้หละคิดว่ามันมีอะไรให้กําเนิดไม่แล้วอันดับแรกที่จะเกิดอวิชาคือมโนธาตุหรือเปล่าล่ะอะไรคือมโนธาตุไปอีกล่วในป,ป,ฏปฏิจจสมุปบาทนะ่ะก่อนเกิดอวิชานะ่ะก็คือเกิดจากธาตุไม่ใช่หรอไม่ใช่ธาตุเกิดทีหลังอาวิชาสิไม่มีอาวิชาอะไรจะเกิดขึ้นได้ไม่มีก็มีอาวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นได้ you <laughs>